สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟัง วันนี้เรามีเรื่องราวสุดน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็ก แต่มีประโยชน์มากในท้องทะเล นั่นก็คือ กุ้งพยาบาลหรือ Cleaner Shrimp อยากรู้ไหมว่าทำไมกุ้งตัวเล็กๆนี้ถึงได้รับชื่อว่าพยาบาล ไปดูกันเลยครับ กุ้งพยาบาลหรือ Cleaner Shrimp เป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลที่ไม่ได้มีดีแค่สีสันสดใสครับ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทางทะเล มันช่วยทำความสะอาดปรสิตและเศษอาหารจากตัวปลา ทำให้ปลามีสุขภาพดีขึ้น และนี่คือจุดเด่นที่ทำให้มันเป็นที่สนใจของนักดำน้ำและคนเลี้ยงตู้ปลาทั่วโลกเลยครับ มาพูดถึงเรื่องชื่อกันบ้างนะครับ ชื่อไทยของมันก็คือกุ้งพยาบาล ส่วนชื่อภาษาอังกฤษคือ Cleaner Shrimp และชื่อทางวิทยาศาสตร์ของสายพันธุ์ที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ เอ่อ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยช่วยออกเสียงดีกว่านะ
Lysmata amboinensis.
นอกจากนี้ยังมีกุ้งสายพันธุ์อื่นๆอีกเช่น Stenoplus hispidus หรือที่เรียกว่า Banded Coral Shrimp ครับ เราสามารถพบกุ้งพยาบาลได้มากที่สุดในแนวปะการังทั่วเขตร้อน เช่น ในมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรอินเดีย และทะเลแคริบเบียน พวกมันชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีหินและปะการัง ซึ่งเหมาะสมสำหรับการตั้งสถานีทำความสะอาดของมันครับ หรือจุดที่มีปลาอาศัยอยู่เป็นปลาเล็กจนถึงขนาดกลางอาศัยอยู่กันครับ กุ้งพยาบาลจัดอยู่ในตระกูล
Hippolytidae.
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความขยันขันแข็งในการทำหน้าที่พยาบาลของพวกมันครับ มาดูเรื่องขนาดกันบ้างนะครับผม กุ้งพยาบาลตัวเล็กแต่เก่งมากครับ มีขนาดเริ่มต้นประมาณ สาม เซนติเมตร และโตได้ถึงประมาณ หก เซนติเมตร ตัวใหญ่ที่สุดอาจมีความยาวได้ถึง เจ็ด เซนติเมตร ในบางสายพันธุ์เลยครับ แม้จะตัวเล็กแต่บทบาทของมันใหญ่มากในระบบนิเวศนะครับ นิสัยของกุ้งพยาบาลคือขยันขันแข็งและไม่กลัวปลาตัวใหญ่ครับ พวกมันชอบตั้งสถานีทำความสะอาดใกล้แนวปะการัง เวลาเหนื่อยก็จะหลบพักในซอกหินหรือใต้ปะการังเพื่อหลับพักผ่อน ส่วนการกินนะครับ พวกมันเป็นนักกินที่ยอดเยี่ยม พวกมันกินปรสิต เศษอาหาร และแม้กระทั่งเศษผิวหนังที่หลุดลอกของปลา ทำให้ปลารู้สึกสบายตัวขึ้นนอกจากนี้สามารถกินอาหารเม็ดที่เราให้ได้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเลี้ยงกุ้งพยาบาลต้องเตรียมตู้ปลาให้เหมาะสมครับ ค่าความเค็มของน้ำควรอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า พี พี ที ซึ่งเลียนแบบสภาพน้ำทะเล อุณหภูมิที่เหมาะสมคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ค่า พี เอช ควรอยู่ในช่วง แปดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดห้า และค่าของแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม กับไนไตรท์ เอ็น โอ สอง ต้องต่ำกว่าศูนย์ นอกจากนี้ไนเตรต เอ็น โอ สาม ไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเป็นพิษต่อกุ้งนะครับแม้กุ้งพยาบาลจะเก่ง แต่ก็ต้องระวังศัตรูตามธรรมชาติ เช่น ปลานักล่าขนาดใหญ่ รวมถึงไม่ควรเลี้ยงร่วมกับปลากินเนื้อ เช่นปลาปักเป้า ปลาวัว ปลาสิงโต หรือแม้แต่กุ้งสายพันธุ์ใหญ่ เพราะอาจถูกโจมตีได้ครับมาถึงคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมดูแลคุณภาพน้ำในตู้ปลาอย่างสม่ำเสมอ และจัดสภาพน้ำให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุด เช่น มีซอกหินหรือปะการังเทียมให้กุ้งได้หลบซ่อน และหมั่นให้อาหารที่หลากหลายเพื่อสุขภาพที่ดีของกุ้งด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของกุ้งพยาบาลที่มีทั้งความน่ารักและเป็นมิตรกับระบบนิเวศท้องทะเลสุดๆ ถ้าหากเพื่อนๆชอบข้อมูลและเรื่องราวของกุ้งพยาบาลในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Easy Pet ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บ๊ายบาย